สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่งจากภาพแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ เราก็จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยก็อ่อนกำลังแล้วก็ถอยลงไปมากแล้วนะคะ ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเราค่ะแล้วก็มีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางเวียดนามตอนนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อภาคใต้เรานะคะ ในวันนี้นะคะก็มีลักษณะของตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทย ซึ่งตัวมรสุมนี้นะคะก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อภาคใต้เรานั่นเอง โดยจะส่งผลให้เป็นแบบไหนมั่งมาติดตามกันต่อค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะฮิมาวาริชนิดไออาร์เมื่อตอนตี 9:30ค่ะ จะเห็นว่ามีเมฆนะคะค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็ตัวดีนะคะ ทางด้านอันดามันตั้งแต่อ่าวเบงกอลนะคะเรียบชายฝั่งของพม่าลงมาจนถึงทางด้านอันดามัน ทางด้านภาคใต้ฝั่งตกตอนบนนะคะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งออกเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเมฆ เล็กน้อยนะคะ แต่ที่ปกคลุมส่วนมากอยู่ทางตอนบนของภาคค่ะ จากเรดาร์หัวหินนะคะเช้านี้เมื่อตอนตี 9:45ค่ะ ก็ตรวจไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ค่ะ แล้วก็จากเรดาร์สุราษฎร์ค่ะ เมื่อตอนที่ 9:30นะคะก็พบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในทะเลอันดามันนะคะก็แถวนา พม่านะคะ แล้วก็มีบางส่วนนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่ค่ะ แล้วก็ตรังด้วยเนาะ จากเรดาร์สถานีเมื่อตอนที่ 9:30ค่ะพบกลุ่มฝนนะคะ ที่เราเห็นตรงกันกับเรดาร์สุราษฎร์นะคะ ก็คือกลุ่มฝนในทางด้าน กระบี่กับตรังนะคะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งออกเราค่ะภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็จะไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดค่ะ เมื่อวานวัดได้ 35.1 องศาเซลเซียสก็ติดเกณฑ์อากาศร้อนนะคะ ที่ตำบลคอคงอำเภอหาดใหญ่จังหวัด Songkhla และก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะ วัดได้ 23.8 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับอำเภอป่าแซงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับรายงานฝนนะคะ24ชั่วโมงค่ะ จาก 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้จะเห็นว่าภาคใต้เราค่ะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและก็ฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนหนักสุดได้ 44.3 มิลลิเมตรค่ะ ที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราวันนี้มีฝนภาพรวมนะคะ40ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ฝนส่วนใหญ่นะคะจะเป็นฝนบ่ายค่ำตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ค่ะมีฝนร้อยละ40ของพื้นที่แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาสมีฝนร้อยละ30ของพื้นที่ โดยวันนี้นะคะจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงของ 24-25 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ และก็ลมค่ะลมที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้เรานะคะจะเป็นลักษณะของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้มีคลื่นห่างฝั่ง สูงประมาณ1เมตรนะคะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่านะคะโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะดังนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะก็สามารถออกเดินเรือได้ตามปกติแต่ว่าให้เพิ่มความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ค่ะ สำหรับคาดหมายภาวะอากาศนะคะและผลกระทบต่อการสะสมฝุ่น PM 2.5 ระหว่างวันที่ 13-19 นี้ค่ะบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะในช่วงของวันที่ 13-19 ค่ะจะมีฝนร้อยละ40ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะจะมีฝนร้อยละ30ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ โดยตั้งภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างนะคะจะมีผลกระทบต่อการสะสมฝุ่น PM ฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยน้อยมากค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน